เบรก
เอ็งปิดตัวนั้นให้หน่อย
ปิดอะไร
เสียงมันออกโทรศัพท์
เดาะให้ข้ามมะ เดาะให้ข้ามนะรู้ป่ะ ทำได้ปะ
ได้
เดี๋ยวดิใจเย็นดิ ทำได้จริงนะ เองเคยเป็นนักตะกร้อมาก่อนหรือไง นักบอลล่ะเฮ้ยเฮ้ย โห เอาไหมเอาไหมเอาไหม นี่มัน เคครูพละปะเนี่ยเฮ้ย ที่นี่ครูพละปะเนี่ยใช่ปะที่ออกข่าวใช่ไหม เอาดิดิ เบาๆเบาๆ เฮ้ย เอาเรื่องเอาเรื่องอ่ะ เดี๋ยววันหลังถ้าตัวขาดจะชวนมาเตะด้วย เอาเบาๆไม่ต้องแรงไม่ต้องแรง เนี่ย แม่งโคตรนิ่งอ่ะ โคตรจ้าบอ่ะโคตรจ้าบเลยครับ เฮ้ยโคตรจ้าบเลยครับ
เอ็งก็โยนให้เขาดิ
ได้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  โห อ่ะอ่ะ
เฮ้ย
อ่ะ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  ไม่ใช่ใจเย็น อ่ะ เออเอามาใหม่มาใหม่ เออ เอา
ไม่ออกด้วยเขาได้
เอาได้แต้มด้วยเหรอ โอ้เป็นเอ็มมาตินมาต้าเลยร้องเอานะนะเอานะ
เออ
ใช้ได้ใช่เก้ย good job ทำท่าอะไร
อ้าวยังไม่ได้โยนให้เขาเลย
เอออ่ะ เอา
อุ้ยไม่ใช่หัว
เฮ้ย เอาโอเคเอาใหม่เอาใหม่
เจ็บหัว เจ็บ
โอเค เอา เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
นี่ไม่ได้ภาพตัดต่อแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชมอันนี้เป็นการแสดงจริงตัวที่เห็นก็คือตัวจริงนะครับ
อุ้ยจิ๊บจิ๊บเขาเล่นได้
ถอยไป go back go back พอ เอา เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะได้เฮ้ย
ได้ว่ะ ได้ว่ะ
เฮ้ยเอางี้เอางี้
เอาหลายๆลูกเลยดิ
อ๋ออ่ะ เอาโอ้
โอ้ย อ่อนว่ะ
เฮ้ย เอา โอ้ย ยังไงท้องไงไส้ เอาเสิร์ฟมาเสิร์ฟมา
โอ้ย
เริ่มแล้วครับ เริ่มแล้วครับเริ่มเป๋แล้วฮะ มาฮะมาฮะ เจ๊เค โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้
อะไรวะ
ได้
เดี๋ยวเจอแน่ เอานะ เอา เออ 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 แม่งเอาเรื่องวะ เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะท่านผู้ชม โห เสิร์ฟมาฮะ เสิร์ฟมาฮะ เสิร์ฟมาครับ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยเหี้ย เฮ้ย โหดว่ะ แม่งเหยียบเลย <laughs> นี่มันนางตุ้มปะเนี่ย เอา เออ เออ เฮ้ย เออ <laughs> มีมงด้วย <laughs> มีมงด้วย มันตายแน่ หัวโนแน่เนี่ย <laughs> เออ จะหม่งทำไมล่ะ ไม่ถอยล่ะ เอายัง เอาพอแล้วใช่ไหม นี่ พอแล้วครับ พอแล้ว โห เมื่อกี้หัวโนเลย <laughs>